สำบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน ก็พบพ้อกับบ๋อมบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้อง บ่เว้าหยังหลายดอก มันเที่ยงมันบ่ายละ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้นำก็แล้วกันเนาะ มา กินแซ่บๆ คือทอดไข่ อาหารจานเดียว กินแล้วมื้ออื่นก็สิไปเก็บขี้ยางพี่น้อง ทอดใส่บักพริกนำ ใส่เนาะ ทอดใส่บักพริกนำ มันจั่งได้อรรถรสชาติ โอ้ มันสิเผ็ดเผ็ด มันเผ็ดจั่งใดเนาะ บ่เผ็ด <laughs> ว่ามันคือเผ็ด สิเอาหยังเผ็ดเนาะ บักพริกมันก็ต้องเผ็ด กระเทียมมันก็ต้องคืน เออ แม่น กินยามใด กินยามนี้ล่ะ เนาะ แซ่บคือเก่า พ่อแม่พี่น้องถามมาว่า กินหยังก็กินเป็นตาแซ่บเนาะเจ้าเนาะ เอ้า มันหิว <laughs> น่ะ ได้การขนาด แม่นบ่ล่ะ มันหิวเนาะ เอา ค่อยพบปะกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนเด้อ บาย